สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ Pro อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับข้อความนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มหรือแก้ไขหรือลบข้อความสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องไปในหน้าที่เราต้องการจะเพิ่มข้อความนะครับ เราไปที่หน้าสามกันนะครับ การเพิ่มข้อความนั้นมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ เลือกแถบเมนู Edit คลิกเลือกที่ Insert Annotation คลิกเลือกที่ Left Page หรือ Right Page เพื่อกำหนดตำแหน่งหน้าที่ต้องการนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกที่ Left Page นะครับ จะปรากฏช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่า Text Box นะครับสำหรับพิมพ์ข้อความ สามารถเลือกกำหนดสี รูปแบบอักษร การจัดหน้านะครับ ขนาดข้อความตามความต้องการได้นะครับ ในกรณีที่มีข้อความที่จัดพิมพ์จากโปรแกรมอื่นนะครับ เช่นเอกสาร Word หรือว่า Text ต่างๆนะครับ สามารถนำมาแทรกใน E-Book ได้เลยนะครับ โดยการ Copy มานะครับ ในที่นี้จะทดสอบเป็นตัวอย่างนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Copy นะครับ จากนั้นก็นำมาวางในหน้าหนังสือเราได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกด้านนอกครับ ข้อความที่นำมาวางนะครับ อาจจะมองเห็นไม่หมดนะครับ ให้ลากเมาส์ขยายกรอบพื้นที่นะครับ ขยายขึ้นไป ขยายขึ้นไป เลื่อนลงมานะครับ หากข้อความที่นำมาวางนั้นมีมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถ Copy มาวางในหน้าถัดไปได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มข้อความเช่นกันนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยคลิกขวาในหน้าที่ต้องการจะเพิ่มข้อความนะครับ จากนั้นเลือกที่ Annotate นะครับ ก็จะปรากฏ Text Box ขึ้นมาให้เราพิมพ์ข้อความได้เช่นกันนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปที่แถบ Toolbar นะครับ และเลือกที่รูปดินสอนะครับ จะมีแบ่งแยกระหว่างขวาและซ้ายนะครับ แถบเครื่องมือนี้ชื่อว่า Insert Annotation นะครับ ถ้าเราเลือกที่ปลายดินสอฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อความในหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับ ถ้าคลิกด้านขวาของดินสอนะครับ ก็จะหมายถึงการพิมพ์ตัวอักษรในฝั่งด้านขวานะครับ ต่อไปเป็นการลบหรือแก้ไขข้อความนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ คลิกเลือกที่ข้อความ จากนั้นเลือกแถบเมนู Edit คลิกเลือกที่ Selection จากนั้นคลิกเลือกที่ Edit Annotation นะครับ ก็จะปรากฏช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่า Text Box นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขหรือลบได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรเพิ่มขนาด หรือจัดวางข้อความได้นะครับ การแก้ไขหรือลบข้อความนั้นยังสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ดับเบิลคลิก ที่กล่องข้อความได้เลยนะครับ ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับการทำงานเกี่ยวกับข้อความไม่ว่าจะเป็นการลบการเพิ่ม หรือว่าการแก้ไข สำหรับในตอนหน้านั้นจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพ สำหรับในตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ